มาไปพี่น้องคนอามาจะหิ้วให้ เออไปกลับบ้านแล้ว มีแต่ปลาตัวเล็ก
เนี่ยเอาเหยื่อเกี่ยวเอา
หนึ่งตัวปลานะคะ ทีมงาน Fishing Relax
ป๊าป๊าได้รุนเลอร์เลยป๊าป๊าเร็วป๊าป๊าเร็วป๊าป๊าสู้เร็ว
Fishing Relax นะคะ ตัวนี้ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นค่ะ
เขาแข่งขันกันจะหิ้วปลามา
ล็อกตรงไหนล็อกตรงไหน 4.31 นะคะ ส่งบัตร
หิ้วปลามาชั่งพากันมาชั่งเขาแข่งขันเอาเงินรางวัลกันจ้ะค่ะเราจะหิ้วปลามาชั่ง แล้วก็เขาจดสถิติไว้ค่ะทุกคน จนกว่าจะสิบโมง เอ๊ะจนกว่าจะห้าโมงเย็น ค่ะก็จะได้เงินรางวัลห้าพันบาท อืมจ้ะ
อ่ะตัวต่อไปนะคะ น้องเคนนะคะ ตัวนี้ดูที่จอ
เป็นทีมงาน
ขึ้นช่าง
ทำไมอ่ะ
เหยียบเบ็ดนะ
ฝาทิ่มขาไปแล้วเหรอ
นี่ค่ะ
โดนอะไรอ่ะไอ้น้อง เมี่ยงแม่ง ไม่มาช่างแล้วใส่ใส่ถัง ใส่ถังเลย เดี๋ยวไปชูชีแม่งเลย
นี่จ้ะ
ปวดเลย
นี่ค่ะ
ชูชีปลาถวาย
บ่อ。